โยให้ทูเรียมเรียนการเมสซี่เท่อย่าบอกใครนะครับ มาผมจะมาสอนโหลด Minecraft นะครับ Minecraft สอนโหลด Minecraft นั่นเอง มา วิธีโหลดง่ายๆนะครับลบ Minecraft อันนี้ไปก่อนนะครับลบไปครับ ที่คุณจริงคุณก็ไม่ต้องลบก็ได้นะครับ แล้วคราวนี้คุณกดเข้าไป ใน YouTube กดเข้าไปนะ เข้าไปใช่ไหมครับ ครับ พิมพ์ไปแล้ว <coughs> พิมพ์ตามนะครับ พิมพ์ตามนะครับ เนี่ยไปเจอคำว่า Minecraft ผมเขียนให้เลยกัน นัดคุณกดเข้าไป คุณอยากได้บิวอะไร ไปสมมติผมอยากได้บิว 0.15.4 เนี่ยก็เข้าไปครับ แล้วค้นหานี่เงียบเจอแล้ว คุณ เสียงดังครับเสียงดังเหลือเกิน แล้วก็มาเจอนะครับ นี่เจอนี่เจอนี่ เจอนี่ครับ ผมก็กดเข้าไป ครับก็กดเข้าไปอีกหนึ่งครั้ง รอแป๊บนึงครับ นี่ครับจะได้แล้วครับ ที่ไป กดตรงสีเขียวไปจึ๊บครับแล้วมันก็อะไรคุณก็กดตกลงไป มันก็เริ่มดาวน์โหลดคุณก็รออีกสักแป๊บนึงนะครับ เนี่ย รอโหลดอีกสักแป๊บ โอเค นะครับผมจะตัดคลิปไปจนฝันจะไม่ต้องรอผมจะเสีย อาจจะเสียงรบกวนนะครับ <coughs> อาจจะไม่ค่อยสบายนะครับ เป็นวิดีโอแรกของผมนะครับสอนโหลดนะครับ อาจจะเอาไปโหลดให้เพื่อนก็ได้นะครับ คุณก็กดเข้าผมลืมบอกมันจะมีนะจ๊ะคุณมันโหลดเสร็จแล้วคุณกดเข้าไป มันจะกลายเป็นรูปอันนี้ให้คุณกดถัดไป ติดตั้งโอเครอครับ รอแล้ว ครับ เสร็จแล้วคุณกดเรียบร้อย คุณกดบทเปิดขึ้นเปิดครับเปิด จึ๊บ มาแล้ว นี่ครับไมครับของคุณได้มาแล้วนะครับ ก็เข้าไปเล่นอะไรก็ได้นะครับโอเค ดูนะครับงั้นก็ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับถ้ามากดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ ลูกศิษย์เมสซี่นะครับโอเคบ๊ายบายนะครับ จู้ วี